สวัสดีครับ ผมจะดูกราฟพิเศษของ Baby Doge ให้นะครับผม เพราะว่าตลาดขึ้นเขาไม่ขึ้น เพราะเขาขึ้นมาเยอะแล้ว แต่ผมอยากย้ำว่าอย่าเผลอ อย่าเผลอกับ Baby Doge นะครับ เพราะว่าตอนที่เขาตลาดลงเขาขึ้น ตลาดลงเขาขึ้น แต่ตอนนี้ทำไมตลาดขึ้นเขาไม่ขึ้น เขาอยู่แค่อ่า ศูนย์จุดสองเก้า บวกลบนิดหน่อย เขาทำอะไรอยู่นะครับ ให้เราฝึกคิดนะครับ ฝึกคิดและฝึกมาดูข้างตรงนี้ว่ามีอะไร แต่ผมคิดว่าถ้าขึ้นก็จะรอบนี้ก็คือบินสูญหายเลยนะครับ นี่คือการคาดการณ์ของผมนะครับ คาดการณ์ของผมว่าถ้าขึ้นก็คือสูญหายเลย แต่ถ้าเกิดทุบ ถามว่าถ้าทุบลงได้ถึงไหนนะครับ อันดับแรกก่อนนะครับ อ่า หยาบสุดเลย ถ้าเกิดเขาพักฐานนะครับ ตรงนี้เป็นไปไม่ได้ สามพัน เป็นไปไม่ได้ก่อนนะ เอาเป็นว่าโซนนี้ก่อน โซนที่พอจะเป็นไปได้ก็คือ สี่พันสามร้อย step แรกก่อนนะครับ step แรกที่ต้องลงมานะครับผม ถ้าใช้ time frame day เป็นหลักนะครับ ก็ตรงนี้ยืนเหนือเส้นสีขาว ห้าพันหกร้อย ตัวล่างก็คือ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่ ตรงนี้ก็ สี่พันสามร้อย นะครับ ถามว่าถ้าเขาจะลงแล้ว ดังนั้นเรามาดู เอส สี่ กัน ถ้าเกิดเขาลงเป็น pattern เป็นแบบนี้อีกครั้งหนึ่งครับผม ขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็สร้างฐาน แสดงว่ายก ยก high ตลอดเลยนะครับ ไม่ทำ low ใหม่นะครับ ยกแบบนี้ แบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ แสดงว่าเขาสร้างฐานเป็นลักษณะนิสัยแบบนี้ เป็นโซนนี้ โซนตรงนี้ อ่า แล้วต่อไปเดี๋ยวเขาจะสร้างเป็นแบบนี้ แล้วก็จะขึ้นไปข้างบนเป็นแบบนี้นะครับ มันดูยากใช่ไหมครับผม อ่า หยุดแคปหน้าจอก่อนนะครับผม อ่า มันจะต้อง sideway ออกข้างเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า เป็นแบบนี้ แต่แทนที่จะลงมาตรงนี้ ลงมาได้ต้องดึงขึ้นกลับ โซนนี้สองเส้น แล้วส่วนนี้ดึงขึ้นได้ต้องดึงขึ้นกลับ ก็ต้องเป็นสร้างฐานเป็นแบบนี้นะครับ เป็นปากแอ่งเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะสร้างฐานก็จะดึงขึ้นไป กรณีที่มันขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าลงเนี่ยก็ไม่ว่ากันนะครับผม ให้มันลงมาราคาไหนก็ได้ แต่ขึ้นไปอ่ะเราจะมีของหรือเปล่านะครับ หลายคนอาจจะแบ่งมาเข้าตัวอื่นนะครับผมก็เป็นธรรมดานะครับผมในการลงทุน ถ้าเขาดึงได้ก็ต้องดึงให้ผ่านตรงนี้นะครับ อ่า ส่วนนี้ต้องดึงขึ้นไปเส้นกลางนี้ ห้าพันเก้าร้อยสามสิบสอง นะครับ แล้วก็จะผ่านตรงนี้ หกพันแปดสิบสอง นะครับ แล้วก็จะบินขึ้นต่อนะครับ แต่ตอนนี้เขาลงอยู่นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เราก็ไม่รู้ น่าจะเข้าขายก่อนแล้วก็ไปเข้าตัวที่กำลังวิ่ง เช่นกิจู อินุ อ่า หรือ บิตคอย หลายคนก็ขายไปเข้า บิตคอย เอด้า โดสคอย ก็ได้นะครับผม ก็คลิปนี้ทำมาฝากเพื่อนๆนะครับว่า อ่า เราต้องอดทนนะครับ ตราบใดที่ศูนย์ยังไม่หาย แล้วเราวันนี้มันอยู่เท่านี้เองนะครับ ถึงมันลงมาเท่าเดิมก็ต้องทนนะครับ ไม่มีให้ บางครั้งหุ้นตัวบาทขึ้นไปสิบบาทกลับมาลงเหลือสองบาทเราไม่ขาย แต่พอเราขายทิ้งมันขึ้นไปยี่สิบบาท นั่นแหละปัญหาของเรานะครับผม ก็ฝากไว้นะครับว่า Bitcoin ถ้าไม่หลุด สี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์ตอนนี้นะครับ ก็อาจจะบินนะครับ แต่ตอนนี้อยากให้โฟกัส Baby Doge นะครับ อย่าเผลอนะครับ ถ้าลงไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าขึ้นขึ้นแรงนะครับผมรอบนี้เอาตายเลยนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้มาทักทายสั้นๆครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ขออนุญาตกินข้าวก่อน